สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ Sutro Baths ซานฟรานซิสโกค่ะ Sutro Baths นะคะเป็นชื่อของเศรษฐีคนหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนั้นแกก็ร่ำรวยมาจากการทำเอ่อเหมืองทองนะคะแล้วทีนี้แกก็ซื้อที่ดินซื้ออะไรลงทุนในซานฟรานซิสโกในยุคนั้นเลยค่ะ ต้นต้นไปปลายศตวรรษที่แล้ว แล้วก็ต้นศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ จากนั้นก็คือแกก็เห็นที่ตรงนี้แล้วแกชอบมาก แกก็เลยซื้อแล้วก็สร้างลงทุนใน property ต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นคลิปเฮาส์ค่ะ จากนั้นก็แพตรงมามาตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ ในร่มคิดดูนะคะว่าคนสมัยยุคเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วสร้างสามารถสร้างสระว่ายน้ำในร่มได้ค่ะ และริมทะเลสวยงามมากนะคะ ปัจจุบันตรงนี้นะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของ ซานฟรานซิสโก National Park ค่ะ เราก็มีการอนุรักษ์ไว้รักษาสถานที่ไว้นะคะ มีร้านขายของที่ระลึกแล้วก็ museum เล็กๆค่ะ ลานจอดรถให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็เป็นที่ระลึกถึงนายสุโทรคนนั้นเลยนะคะอันนี้เป็นภาพเก่านะคะ ที่ Sutro Baths เป็นสระว่ายน้ำแล้วก็มีคนเนี่ยมาพักผ่อนนะคะ บรรยากาศภายใน Sutro Baths ณตอนนู้นนะคะ นี่ก็ภาพถ่ายนะคะ ของคนที่จะมาเที่ยวสโมสร จะมาเที่ยวคลิปเฮาส์และ Sutro Baths ค่ะ ถ้าเดินจากตรงจุดตรงนี้ไปนะคะ มันก็จะมีบันไดลงไปข้างล่าง แล้วด้านนู้น ด้านนู้นไปทางนู้น มันก็จะมีทางสำหรับคือไป hiking ไปเดินไปวิ่งได้อีกนะคะ ก็จะค่อนข้างร่มรื่น แล้วก็จะเดินเอ่อเห็นทะเลแปซิฟิกเนี่ยไปตลอดเลยค่ะ แล้วก็เห็นเอ่อสะพานโกลเด้นเกตนิดนึงเล็กๆนะคะ นี่นะคะ สภาพของอ่า บ้านเมืองในซานฟรานซิสโกเนี่ยค่ะก็ไม่มีเปลี่ยนแปลงไปมากมายเมื่อจากกว่าร้อยกว่าปีที่แล้วนะคะเขาก็อ่าอนุรักษ์ไว้รักษาไว้ให้กับอ่ารุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะเนี่ยต้นไม้นี่ก็คือเก่าแก่แล้วก็เป็นไอคอนหนึ่งของที่นี่เลยค่ะ เอ่อแม่มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เพิ่มเติมก็คือว่าตอนนี้เขาทำใหม่เมื่อก่อนมันเป็นป่าเขาก็เลยทำเป็นที่ parking ที่จุดชมวิวขึ้นมา ก็เลย นักเอ่อคนมาท่องเที่ยวก็เลยเยอะเมื่อก่อนไม่ค่อยมีคนเพราะมันเป็นป่ามีแต่แมวอะไรแมวป่าอาศัยอยู่นะเคยเอาอาหารมาให้
อ๋อ อืมแสดงว่าเมื่อก่อนนี้แม่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็เลยเห็นการเปลี่ยนแปลงของ Sutro Baths ตรง park แห่งนี้นะใช่ไหมคะก็คล้ายๆว่าปรับที่นี่ให้เป็นที่ท่องเที่ยวพักผ่อนให้กับคนใช่ไหมคะ
ใช่เมื่อก่อนมันเป็นธรรมชาติมันเป็นพงหญ้าอะไรเป็นธรรมชาติตอนนี้ก็ปรับปรุงขึ้นมาใหม่มันก็ ทันสมัยขึ้นนะสะดวกสบายขึ้น เมื่อก่อนนี่ก็มันเป็นทางเล็กๆอ่าแล้วก็มีต้นหญ้าเอ๊ยไม่ใช่เป็นคล้ายๆ
อืม
เนี่ยต้นไม้อย่างเงี้ยเป็นพุ่มๆอย่างเงี้ยขึ้นเต็มไปหมด
อ๋อค่ะ ก็โชคดีของชาวซานฟรานซิสโกนะคะที่แบบ
จะ
มีที่สวยๆให้เรามาพักผ่อนริมทะเลค่ะ
เป็น อ่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ก็ว่าได้เอ๊ยเป็นแหล่งจุดชมวิวใหม่เป็นที่พักผ่อน อันใหม่ก็ทำดัดแปลงมาหลายปีแล้วล่ะ
อืม นะคะตอนนี้นะคะนี่กำลังเดินอยู่นะคะ ที่ Sutro Baths ค่ะ หรือว่า เรียกว่า Land's End นะคะ คือการสิ้นสุดของแผ่นดินนะคะ ตรงเนี้ยมันจะอยู่ทางอ่า ทางตะวันตกสุดขอบของเมืองซานฟรานซิสโกเลยนะคะ ก็มันจะติดกับ มหาสมุทร แปซิฟิกค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายบอกทางว่าเออ Coastal Trail นะคะ คือคล้ายๆว่าเอ่อเป็นทางริมน่ะริมทะเลค่ะ ก็สำหรับไปดูไอ้นั่นดูไอ้นี่ได้ มีจุดอะไรจะบอกไว้หมดเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถเดินตามทางนี้ไปได้เลย นี่ค่ะ สะดวกสบายมากเลย มีไม้กงไม้กั้นนะคะ เราสามารถมาเดินเล่น hiking ได้เล็กๆเลยค่ะ ก็เป็นที่ที่ค่อนข้างโรแมนติกซะที่ มากเลยนะคะ เป็นที่ที่โรแมนติก นะคะ คนก็พาหมามาเดิน พาครอบครัวมาเดิน พาแฟนมาเดินนะคะ ที่นี่คนเลี้ยงหมากันเยอะมาก มีหมาน่ารักน่ารักกันมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดินไปดูเรื่อยๆก่อน ดูซิว่าตรงริมทะเลวันนี้จะเป็นอย่างไร นี่นะคะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ ถ้าจะมาเที่ยวซานฟรานซิสโกนะคะ ก็ต้องเตรียมตัวมานิดนึงนะคะ ก็จะต้องมีเสื้อแจ็คเก็ตหรือว่าเสื้อ hoodie เสื้อสเวตนะคะ มาใส่ไว้นะคะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย บางทีอาจจะหนาวหมอกลงนะคะบางทีก็ร้อน แล้วก็อีกอันนึงก็คือแว่น แว่นกันแดดนะคะ อาจจะกันลมกันแดดได้ด้วยนะคะ แต่แล้วก็อาจจะต้องเตรียมหมวกมา เพราะว่าบางทีอาจจะลมแรงแล้วก็หนาว ตอนนี้อากาศเริ่มเริ่มหนาวแล้วค่ะ เพราะว่าเข้าฤดู เอ่อฤดูใบไม้ร่วงนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นทางเดินนะคะ ขึ้น ขึ้นมาจากเอ่อข้างล่างนิดนึง มันก็จะไล่เป็นระดับนะคะ มีทั้งขึ้นลงมีหน้าผา แต่ตรงนี้นะคะ ก็จะแสดงให้เห็นว่า เออมีมุมต้นไม้ที่เก่าแก่สวยและสดชื่นนะคะ สมกับเป็นแลนด์มาร์คของเมืองซานฟรานซิสโกจริงๆค่ะ บางคนเนี่ยก็เออมาแต่งงาน มาจัดงาน มาอะไรตรงนี้นิดๆเล็กๆน้อยๆนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวนะคะ ที่จะมองเห็นสะพานโกลเด้นเกตค่ะ ตรงจุดแหลมๆตรงนี้นะคะ ไกลๆตรงนี้นะคะ ที่นิ้วชี้เนี่ย เมื่อก่อนเป็น lighthouse เล็กๆนะคะ คอยเอ่อบีบแตรเขาเรียกบีบแตรนะคะ เวลาเออซานฟรานซิสโกเนี่ยมีหมอกเต็มไปหมดเลย ก็เตือนให้เรือที่แล่นไปแล่นมาเนี่ยใช้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะคะ แม่แม่บอกว่าเขาเรียกว่า fog fog horn ค่ะ นี่ค่ะ สะพานโกลเด้นเกตนะคะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของคนได้ได้ดีจริงๆค่ะ บรรยากาศดีจริงๆ อากาศดีนะคะทำให้เราสบายใจและมีความสุขผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนั้นนะคะที่มีเห็นคนยืนอยู่เล็กๆตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็น The Maze นะคะ หรือว่า Labyrinth ที่เอาคล้ายๆเป็นเรียกว่าเขาวงกต ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งที่คนมาเที่ยวเนี่ยจะลงไปถ่ายรูปด้วยหรือจะลงไปเดินนะคะ ก็คือคล้ายๆว่าเป็นเขาวงกตให้เดินผ่อนคลายเป็นการเดิน meditation ไปอะค่ะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้เข้าถึงธรรมชาตินะคะ แต่ทางลงเนี่ยมันจะค่อนข้างชันนิดนึงนะคะ ต้องต้องเตรียมตัวนิดนึงสำหรับคนที่จะลงไป ก็มีรองเท้ากางเกงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อผ้าต้องทะมัดทะแมงพอควรค่ะ อืม อ่าก็แยกเส้นทางไว้เป็นอ่าสัดส่วนนะคะ Bike Route ก็ไปทางด้านโน้นนะคะ ก็ไม่ปะปนกับคนเดิน แต่ว่าถ้าจักรยานจะมาทางนี้ มันก็อันตรายสำหรับจักรยานนะคะ ค่อนข้างแบบลื่นแล้วก็สูงค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นโรงพยาบาลทหารผ่านศึกนะคะ ตรงนี้นะคะที่บอกอะค่ะจะเป็นทางลงไปริมทะเลนะคะ ที่จะไปเจอ The Maze ค่ะ ค่อนข้างชันเลยทีเดียวนะคะเนี่ยแต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้ลงไป เดี๋ยวแม่บอกว่าเราจะลงไปนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวก้าวลงไปดูนิดนึงก่อน ว่ามันมีอะไรอะไรยังไง คนลงไปกันใหญ่เลยนะคะเนี่ย ถ้าเราลงช้านะคะก็เราต้องพยายามเอ่อเดินริมๆให้คนที่เขาลงเร็วกว่าได้ลงไปนะคะคือเราต้องให้ทางกับคนอื่นด้วย
Like he's like launches like these like big balls of energy. Mm-hmm.
นี่ค่ะคนลงไปเยอะเลยนะคะเพราะว่ามันก็เป็นจุดไฮไลท์แห่งหนึ่งของ Sutro Baths เนี่ยค่ะของ Land's End นี้
Different circles, different types of things.
อืม วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ อ่า ก็รู้สึกสบายใจและผ่อนคลายได้มาเห็นอะไรที่สวยๆ งามๆ อากาศดีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนซานฟรานซิสโกนะคะ ที่มีที่สวยๆ งามๆ อ่า ได้ให้เราได้มาพักผ่อนค่ะ ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เดินเดินอยู่ฝนลง ถามว่าฝนเนี่ยดีไหม ที่เนี่ยตอบว่าคนชอบฝนมาก เพราะว่าแคลิฟอร์เนียเนี่ย เอ่อ แล้งฝนนะคะ แล้วถ้าเกิดถ้าฝนลงอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้ไฟป่าเนี่ยน้อยลงค่ะ ตอนนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ